กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มกับพามาชม พอพันธุ์นะครับ ใหญ่มากนะครับผม <coughs> อันนี้ชื่อว่าอะไรพี่
อาปาเช่
อาปาเช่นะครับ จูเนียร์ เจ้าอาปาเช่จูเนียร์นะครับ X นะครับของโชควาสนาฟาร์มนะครับ X 907 นะครับอาปาเช่จูเนียร์ ใหญ่มากนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ X อาปาเช่จูเนียร์นะครับ X 907 นะครับผม ใหญ่มากนะครับผม ใหญ่ดีนะครับใครที่ผสมไว้นะครับ อาปาเช่จูเนียร์นะครับผมตัวนี้ตัวจริงนะครับ ลำตัวยาวมากนะครับ ลำตัวยาวแล้วก็เม็ดสีเข้มนะครับผม โบทจัดจ้านนะครับ ดูบั้นท้ายครับ บั้นท้ายดีมาก สุดยอดครับบั้นท้าย ลำตัวยาวนะครับวัวตัวนี้ ใครที่ผสมไว้นะครับแม่วัว ลักษณะลำตัวสั้นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับอาปาเช่จูเนียร์ กระดูกใหญ่นะครับแล้วก็ลำตัวยาวนะครับ <coughs> เหมาะนะครับเหมาะเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวนี้ชื่ออะไรวะ โอ้ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ ใหญ่มากครับตัวนี้ LV อะไรเนี่ย LV 259นะครับตัวนี้
นี่โอ้ หล่อด้วย ว้าว
LV 259ใหญ่และสูงมาก ใหญ่จริงครับตัวนี้
ครับก็ขอสวัสดี พี่น้องชาววัวทุกท่านนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขยับรถนะครับ รถหมายเลข
LV 259นะครับ
ทะเบียน กไก่ง
Red Indian
1012บุรีรัมย์
ชื่อว่า Red Indian นะครับตัวนี้
ทะเบียนกไก่ง
เจ้า Red Indian นะครับ
1012 บุรีรัมย์
ใหญ่มากนะครับ LV <coughs> 259นะครับ
หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย
ชื่ออะไรครับพี่ตัวนี้
LV 259 Red
LV
1919 ชัยนาท
Indian หรือ อินเดียแดงครับ
Red Indian นะครับ
ก ไก่คควาย 1919 ชัยนาท
Red Indian หรือ Red India แดงนะครับผม LV 259ใหญ่มากครับ
หมายเลขทะเบียนบอยไม้วอแหวน
สุดยอดครับใหญ่จริง
4537ขอนแก่น บอยไม้วอแหวน4537 ขอนแก่น
ของโชควาสนาฟาร์มทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ
หมายเลขทะเบียน
อาปาเช่จูเนียร์แล้วก็
บอยไม้รอเรือ
Red Indian นะครับ Red Indian นะครับ
3497 ประจวบ
ทั้งสองตัวแล้ว ใครที่ผสมไว้นะครับ
บอยไม้รอเรือ 3497 ประจวบ
ก็วันนี้พามาดูตัวจริงแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่อง JJK จากฟาร์มด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอให้ท่านขยับรถของท่านด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีรถ